โบยน้ำเดือดแล้วพี่น้องบัดที่นี่พุ่นน่ะ เป็นน้ำยาแกงไตปลา น้ำยาแกงไตปลาครัวไทยไทยกับไทยทูยูไทยทูยูครัวไทยไทยเป็นน้ำยาแกงไตปลาปักใต้เนาะเนี่ยมีเพิ่นสิมีบอกเห็นบ่ว่านี่วิธีทำแกงไตปลาหนึ่งอย่างนี้ ต้มน้ำให้เดือดเดือดว่าสั่นต้มน้ำให้เดือดเดือดแล้วก็เอาเครื่องใส่เลย เครื่องใส่หนึ่งซองเลยแล้วก็คนคนให้เข้ากัน3 นาที ตักเสิร์ฟได้เลยโอเคใส่ได้หน่อยว่าน้ำเดือดแล้วเห็นบ่ วิธีตัดตัดเลยเห็นบ่นี่ มีฮอตโชว์วิธีตัดให้เบิ่งใส่เลยเนาะ ใส่เลยนะคะ โบย คนเลยแบบที่นี่เห็นบ่เลยสเมนแตนเลยโบยเข้มข้นคักเนาะ เพราะว่าคนให้เข้ากันเพิ่นว่าสิ คนให้เข้ากันเลยนะคะ แกงไตปลา แกงไตปลาครัวไทยไทย ไทยทูยูโบยเลยสเมนแตนเลยเป็น หอม หอมแกงไตปลา ยามเช้าแลงหอมแกงไตปลา อันนี้เป็นนั่นปลาทู ปลาทูสองตัว มีไข่พร้อมเห็นบ่ให้เบิ่งไข่มัน โบยไข่ไข่ไข่จ้าไข่ไข่ปลาทูไข่อย่างใหญ่เลยไข่ปลาทูบ่ ไข่ ไข่ปลาทูแม่ใส่เลยเนาะนี่ปลาทูสองตัวใส่ไปเลยนี่ ใส่ไปเลยเครื่อง ถ้าคนไหนไม่อยากใส่เครื่องก็กินแต่เต้นน้ำมันก็ได้นี่เห็นไหมเป็นน้ำแกงไตปลานี่เห็นไหมแต่ยายผู้หมักใส่เครื่องนี่ใส่เครื่องใส่ผักยายผู้ใส่ผักหลายๆยายผู้หมักผักไง ชอบผักเป็นตัวกินผักไงเห็นไหม ใส่ผักเลือดสมันแต่ในเบย เริ่มเดือดแล้ว นี่ ว่าต้องคนให้มันแห้งมันสิเจ็บ นี่เห็นบ่ ปิดฝาไว้จะข้าวเพราะให้ผักมันสุกไม่ต้องให้ผักมันสุกคักเลยจ้ะให้มันพอดีพองามคันผักมันสุกคักอย่างบ่มันบ่แซ่บ ปิดฝาไว้ จักประมาณ1 นาทีแล้วค่อยมาเปิดเบิ่ง โบยสุกแล้ว พุ่นน่ะบ่ผักพอแล้วอย่าให้ผักมันสุกแห้งคันผักสุกหลายมันบ่กรอบไงพุ่นน่ะ โบยบ่พี่น้องบัดที่นี่มาเบิ่งกันบัดที่นี่แกงไตปลาแกงไตปลาปักใต้ ครัวไทยไทย ไทยทูยูคนไหนอยากกินแกงไตปลาปักใต้ ครัวไทยไทยไทยทูยูรสชาติอร่อยมากเลยนะคะ มันแบบว่าสุดยอดเลยค่ะเห็นไหม มันเลิศสเมนแตนเลยค่ะ ดูเอา มันเลิศ มันเลิศจริงๆนะคะ มันอร่อยมากเลยค่ะ มาลุยกันทีนี้หิมะหิมะบัดทีนี้ครัวไทยไทยไทยยูทูแอดไปหาคุณครัวไทยไทยไทยยูทูได้เลยนะคะ แกงไตปลาอร่อยมากๆเลยค่ะ โบยบาทที่นี่หิมะกิน แกงไตปลาจากครัวไทยไทยไทยทูยูเลิศสมัยแตนเลยปุ่นนะ โบยอายขึ้นหวนหวนผักเต็มถาดคือเก่าพี่น้อง